คุณผู้ชมยังอยู่กับเราในรายการ Follow Me SME กับธุรกิจการสร้างน้ำตกเทียมของบ้านช่างศิลป์ดีไซน์ ธุรกิจความสวยงามสดชื่นสดใสสไตล์ธรรมชาติ สร้างแรงดึงดูดให้แก่ลูกค้าได้เป็นอย่างดี แต่กว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอน ในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาคุยกับเจ้าของธุรกิจ ถึงความเป็นมาแนวคิด การวางแผนการตลาด รวมไปถึงปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในการประกอบธุรกิจครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณภูวดิตปฏิพานโชติหรือพี่โอ๊ตนะครับ เจ้าของธุรกิจหน้าผาจำลองแล้วก็หินจำลองที่นี่เลยครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่โอ๊ตโอ้โห เดินเข้ามานี่จะเห็นว่ามีก้อนหินมากมาย แต่เวลาเคาะแล้วมันดังปากปากปาก
ใช่ครับ
มันเป็นหินเทียมหินเทียมนั่นเองมันเริ่มต้นธุรกิจนี้พี่โอ๊ตเริ่มมาจากอะไรแล้วก็อะไรทำให้พี่ต้องมาจับธุรกิจหินเทียมแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ อ๋อ จริงๆเริ่มต้นผมขอย้อนไป7-8 ปีที่แล้ว
เอาเลยครับ
นะครับ7-8 ปีที่แล้วนะครับ
<laughs> ครับ
เริ่มจากตอนทำจตุคามก่อน
ฮะ
ตอนจตุคามกำลังบูมนะครับทุกคนคงรู้จักกันหมด
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
คราวนี้เนี่ยจตุคามมีแต่องค์เล็กๆแล้ว ผมก็คิดจะทำองค์ใหญ่ๆที่มันติดผนังขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อนหินกับจตุคาม
อ่า
มันเกี่ยวกันยังไงพี่
มันคนละแนวกันครับ
เออ
ก็จะทำองค์ใหญ่เนี่ยจะทำเป็นปูนปลาสเตอร์มันก็เหมือนชาวบ้านเขา
อ๋อ ครับครับ
จะทำเป็นปูนมันก็หนักแขวนไม่ได้
อ่า
เราก็เลยมาคิดจะใช้ไฟเบอร์
อ๋อคนนี้ครับคนแรกของโลกครับจะทำจตุคามไฟเบอร์เอากันสิเอา
นะครับ อ่าฮะ พอทำออกมาแล้วเนี่ยได้นะครับได้
ครับครับ
จตุคามไฟเบอร์อย่างที่เราต้องการ
ฮะ
นะครับแต่ว่าช่วงนั้นปุ๊บทำออกมาแล้วขายไม่ได้เพราะว่า
<laughs>
จตุคามเลิกฮิตพอดี
อ๋อเอาแล้วเอาแล้วหมด season พอดี
ขาลงครับขาลง เรียบร้อย เราก็วิ่งขายอยู่พักหนึ่งนะครับก็สรุปว่าเจ๊ง
ครับ
<laughs> สรุปนะครับสรุป
<laughs>
แล้ว พอดีบ้านผมเนี่ยจะอยู่ติดกับบ้านช่างศิลป์หลายท่านแล้วก็ชอบจัดสวนอยู่แล้ว
ครับ อืม
จัดสวนทำน้ำตกที่เป็นหินจริงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
พี่ๆเขาทำงานกันมาคนเป็นสิบสิบปีอยู่แล้ว
ครับ
เราก็คิดว่าทำไมยังต้องอยู่เป็นลูกน้องเขาอีก นะครับช่วงนั้นก็
อืม
บางคนก็ถูกเลิกจ้างบ้างอะไรบ้างเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับก็บอกพี่เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดผมหางานมาพี่ทำกันได้ไหม งานจัดสวนงานหินเทียมอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ฮะ
ผมก็เปิดเว็บไซต์มาก่อน
ครับ
นะครับพอเปิดเว็บไซต์มาได้สักประมาณเดือนหนึ่งงานเข้า
อืม
นะครับ
งานเข้านี่คือ
งานเข้าก็คือมีงานชุดแรกเข้ามา
มีงานเข้ามาใช่ไหมครับ ไม่ใช่งานเข้าเหมือนวัยรุ่นนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องพอดีได้ไปทำปุ๊บจากวันนั้นเมื่อประมาณสัก
<laughs>
4-5 ปีที่แล้วนะครับจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดเลยครับ
ครับ
นี่คือต้นกำเนิดของมัน
อืม คือตอบรับได้ดีมาก
ตอบรับได้ดีมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าคำนึงถึงเรื่องน้ำหนัก
ครับ
มากกว่า
อืม
มากกว่า มากกว่าความเป็นธรรมชาติ
ฮะ
นะครับ ได้แค่คล้ายก็โอเคแล้วแต่ขอให้เคลื่อนย้ายได้
อืม
ติดตั้งง่ายสบายอะไรอย่างนั้นครับ
เออ ครับพูดถึงไอ้ที่มันกว่าจะมาเหมือน หน้าตาเหมือนหินจริงพวกนี้ฮะมันต้องผ่านกรรมวิธีหรือวัตถุดิบมันต้องใช้อะไรวัสดุประกอบมีอะไรบ้างครับตรงนี้
วัตถุดิบเหรอครับ วัตถุดิบหลักๆเลยก็แบบก่อนแม่แบบเราจะใช้จากหินจริง
อ่า
นะครับหินจริงไปทำแบบจากหินจริงมาก่อน
ครับ
นะครับ
อืมอืมอืม
ทำเป็นแม่พิมพ์มาแล้วก็เอามาหล่อใส่ครับแล้วก็มาประกอบ
ครับ
นะครับ
อ๋อก็คือใช้จากหินจริงมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วัสดุก็เป็นพวกไฟเบอร์นี่แหละถูกไหมฮะ
ไฟเบอร์กลาสที่เราใช้ทำกันชนรถยนต์เนี่ยครับทุกคนรู้จัก
อ่า
นะครับกันชนรถยนต์ที่เราใช้ทุกวันนี้ไฟเบอร์กลาส
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะครับอายุการใช้งานก็อยู่ในราวๆ20-50 ปี
อืม
นะครับแล้วแต่การบำรุงรักษานะครับ
ครับเจ้าอื่นอาจจะเป็นคนทำแค่เป็นชิ้นๆแต่ของเราเนี่ยจุดเด่นของเราก็คือการที่เราออกแบบด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็รับประกอบด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะล่าสุดเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ของพี่โอ๊ตเองมีอะไรบ้างครับที่มีให้บริการกับลูกค้าตรงนี้
หลักๆเลยนะครับหินเทียม
ครับ
นะครับหินเทียมเป็นก้อนๆอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
น้ำตกเทียมอย่างชุดที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าและข้างหลัง
อันนี้นี่ไฟเบอร์หมดเลย
นะครับ ไฟเบอร์กลาสหมดเลยครับไฟเบอร์กลาสหมดเลยอย่างชุดข้างหลังเนี่ยที่เห็นเนี่ยผมติดตั้งกัน4คนยกกัน4คนนะครับติดตั้ง2 ชั่วโมงเสร็จแล้ว
อ๋อครับครับ สี่คนก็เอาอยู่แล้ว ฮะฮะ
นะครับถ้าเรานึกจะปาร์ตี้กันตอนเย็นๆเนี่ยโทรสั่งผมตอนเช้าเนี่ยเที่ยงเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวมีน้ำตกอยู่ในตึกเลย
แป๊บเดียวเลยครับ แป๊บเดียวเลย
ใช่ไหมฮะอ๋อแล้วมันความยากง่ายของธุรกิจประเภทนี้มันคืออะไรผมว่าสินค้ามันเป็นสินค้าอารมณ์นะพวกนี้
นะครับ อ่า ใช่ครับจริงๆต้องเริ่มจากความชอบของมันด้วย
ครับ
นะครับความชอบเดี๋ยวนี้ คนเราแสวงหาธรรมชาติมากขึ้นอยากใกล้ชิดธรรมชาติ
ครับ
นะครับเนื่องจากตึกรามบ้านช่องมันก็ขยายตัวนะครับ การขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง
ฮะ
ทำให้ธรรมชาติมันน้อยลง
ครับ
ก็เลยหามาไว้ในบ้านบ้างอยากจะได้น้ำตกบ้างอยากจะได้หินจริงบ้างแต่ว่า
อืม ฮะ
ถ้าเราจะใช้ของจริงเนี่ย ก็เป็นการทำลายธรรมชาติอีก
ใช่ใช่
นะฮะ
ครับ
หินเทียมเนี่ยเข้ามาช่วยได้ตรงการลดการระเบิดหิน สามารถรังสรรค์งานได้ในฟอร์มที่เราต้องการ
อืม อืม
นะครับหินจริงเนี่ยกว่าจะได้แต่ละก้อนหนึ่งเนี่ยครับคัดมาจากเป็นร้อยๆก้อนแต่ถ้าเป็นหินเทียมเนี่ยสั่งมาได้เลยครับว่าจะเอาฟอร์มไหนดีไซน์ไหนสีไหน
อื ม
นะครับตอบโจทย์ลูกค้าได้มากกว่าของจริง
ครับครับ
และด้วยน้ำหนักที่น้อยนะครับการติดตั้งที่ง่าย
ครับ
นะครับอายุการใช้งานที่กำลังเหมาะสมนะครับต้องเรียกว่าอย่างนี้เพราะไม่ได้อยู่ตราบชั่วชีวิตเรา
ฮะ ครับ
นะครับและราคาที่ถูกกว่าหินจริงมาก
ครับ เออแน่นอน
ครับผมใช่ครับ
<laughs> ลองคิดนะครับว่าจุดแข็งของพี่เองที่ทำธุรกิจแบบนี้ที่มันทำให้พี่ มีโอกาสมากกว่าคนอื่นมันคืออะไรครับตรงนี้
ผมว่าเป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากกว่า
ฮะ
นะครับเนื่องจากผมเป็นคนจัดสวนด้วยนะครับชอบธรรมชาติด้วยเวลา
ครับ
ลูกค้า เอาแปลนมาให้ดูอย่างเงี้ยเราก็จะออกแบบได้ตรงใจลูกค้ามากกว่า
ครับ อืม
นะครับ
คือเราไม่ได้ขายเฉพาะเป็น product อย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีการออกแบบแล้วก็ไปติดตั้งให้เสร็จเลย
นั่นงานหลักเลยครับ
เราก็เหมือนงานรับเหมาดีๆนี่เอง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะพูดถึงงานที่เคยผ่านๆมาของพี่โอ๊ตนะครับเคยรับงานประเภทไหนมาบ้างให้อยากอธิบายหน่อย
จริงๆก็รับมาทุกงานแล้วนะครับตั้งแต่ เล็กๆเลยนะครับปะการังเทียม
ฮะ ปะการังเทียม
ที่อยู่ในตู้ปลา
ฮะ
นะครับพอขยับขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นหินเทียมเป็นก้อนๆนะครับ
ครับ
ก็ไม่ใหญ่หน่อยครับใหญ่เหมือนกันครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะขยับขึ้นมาเป็นน้ำตกชุดอย่างที่เราเห็นครับขนาดกำลังพอดีสูงประมาณสัก2
<laughs>
เมตรประมาณนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ขนาดใหญ่ไปเลยอย่างเช่นหน้าผาจำลองความสูงระดับ 7-8 เมตรหน้ากว้าง30 เมตรอย่างนี้
ฮะ
นะครับ
ก็รับงานตั้งแต่เล็กๆไปจนใหญ่ระดับ
ใช่ครับ
เงินล้าน7หลักว่าไปแล้ว
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ครับผม
<laughs> ก็มีกันใช่ไหมครับในอนาคต
ใช่
พี่โอ๊ตคิดว่าจะต่อยอด product ของพี่โอ๊ตอย่างนี้ไปในทางไหนบ้างฮะนี่
จริงๆผมจะตอบโจทย์ทางกลุ่มบ้านจัดสรรสวนคอนโดมากกว่า
ครับ
นะครับในกลุ่มของคอนโดมิเนียมที่พื้นที่จำกัด
อืม
นะครับอยากจะมีธรรมชาติไว้ในบ้านบ้างเอาหินจริงขึ้นไปไม่ได้แน่
ครับ แน่นอน
นะครับของเทียมยกขึ้นไปไว้สบายเลย
ครับ อ่าอ่า
นะครับน้ำหนักเบาและติดตั้งได้ใช้งานได้จริง
ครับ ครับ
นะครับกับในกลุ่มบ้านจัดสรรที่พื้นที่น้อยนะครับ
ฮะ
เราออกแบบให้พื้นที่ใช้สอยได้น้อยแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องลง เสาเข็มเพิ่มเติมไม่ต้องมีงานปูนที่ต้องทุบทำลายมาเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก
ครับ
นะครับ
จากการที่เราเริ่มมาตอนนี้กลุ่มลูกค้าหลักของเรากลุ่มลูกค้าหลักที่มาซื้อของเราบ่อยๆนี่เป็นกลุ่มไหนฮะตรงนี้
กลุ่มลูกค้าหลักเหรอครับกลุ่มลูกค้าหลักๆยังอยู่ในกลุ่มบ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยว
ระดับกลางหรือถึงระดับสูง
ครับ ฮะ
นะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยจะบีบให้ลูกค้าระดับล่างซื้อได้ด้วย
ครับ
นะครับด้วยการทำชิ้นที่เล็กลงราคาที่ถูกลงครับ
อืมก็จะเพิ่มให้มีช่องทางการตลาดมากขึ้นเพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
line product ของเราออกมามากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับให้ทุกท่านใกล้ชิดธรรมชาติได้ง่ายมากขึ้น
ครับสำหรับคนที่เห็นพี่โอ๊ตแล้ว
ครับผม
มันเกิดแรงบันดาลใจเนี่ยคุณสมบัติอย่างแรกพี่โอ๊ตอยากให้เขาไปศึกษาเรื่องอะไรก่อนนะ
จริงๆศึกษาเรื่องเคมีก่อนแล้วกันนะครับจริงๆตัวนี้วัตถุดิบมันเป็นเคมี
เคมี
ใช่ครับมันคือโพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์กลาสนะครับไฟเบอร์กลาสจะมีส่วนผสมของใยแก้วเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ
ครับ ฮะ อันตรายเลยทีเดียวควบคุมเป็นสารเคมีควบคุม
ค่อนข้างอันตรายและไวไฟใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
ตอนที่เรายังไม่ผลิตเป็นก้อนหินเนี่ยเขาเรียกเคมีที่อันตรายวัตถุดิบไวไฟอะไรพวกนั้นครับ
ครับ เออใช่
แต่ว่าพอผลิตเสร็จเขาเรียกว่า eco วัตถุดิบที่ทดแทนธรรมชาติ reuse ได้เรื่อยๆนะครับ
<laughs> ครับ
อย่างที่เห็นหินก้อนทั้งหมดเนี่ยผมสามารถเอามาประกอบกันเป็นน้ำตกได้ตัดซอยย่อยได้เป็นชิ้นๆนะครับ
อืม อ๋อ เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้าย
ใช่ทำเป็นกระถางต้นไม้ได้ทำเป็นกรอบรูปได้ทั้งหมด นะครับก็คือเราเอามาประยุกต์งานได้ทั้งหมด
อ๋อ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอประกอบเสร็จแล้วมันกลายเป็น eco วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ
ฮะ
นะครับ reuse ได้เรื่อยๆครับ
ครับพอเริ่มจากเคมีแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ต่อจากนั้นอีกขั้นหนึ่งเป็นอะไรครับ
จริงๆก็ต้องใช้อารมณ์ศิลปินบ้างนิดหน่อยนะครับ ใจรักธรรมชาตินิดนึง
อ่า รักธรรมชาติออกแบบได้
ใช่ครับออกแบบได้บ้าง
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับจริงๆเราก็ใช้ตามใจเราต้องการนะครับ
ครับ
สมมุติผมหินก้อนหนึ่งสวยๆ
ครับ
นะครับอาจจะเริ่มแรกจากเอายางพาราไปทามันก่อน
ฮะ
ตอนเด็กๆเราเคยหล่อปูนปลาสเตอร์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เอายางพาราไปทามันก่อนนะครับพอเสร็จแล้วก็ลอกมันออกมา
อ่า
นะครับเอาไฟเบอร์กลาสไปทา
ครับ
แล้วก็ลอกมันออกมาครับเราก็จะได้ต้นแบบเป็นแบบนั้น
อืม
นะครับ นี่ก็คือจุดเริ่มแรกที่สามารถทำกันได้เล่นๆนะครับ
ครับครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วก็อาจจะค่อยๆต่อยอด
อ่า
เป็นชิ้นใหญ่ขึ้น
อาจจะมีการลงสีด้วยก็มีทักษะเล็กน้อยนี่แหละมันฝึกกันได้ใช่ไหมครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับลงสีก็ ดูสีหินจริงเอาครับเราอยากได้สีไหนผสมเอาแล้วลองดูก่อนครับ
ครับ อืมอืม คู่แข่งเยอะไหมฮะธุรกิจประเภทนี้นับวันนี้
คู่แข่งผมคิดว่ายังน้อยถึงน้อยมาก น้อยถึงน้อยมากเนื่องวัตถุดิบไฟเบอร์กลาสเนี่ยคนจะนิยมไปเข้าใจทางด้านชุดแต่งรถยนต์
อ่าสปอยเลอร์ไฟเบอร์อะไรพวกนี้
อย่างแรก สปอยเลอร์ใช่ครับสเกิร์ตทั้งหลาย
ครับครับ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวก เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไฟเบอร์กลาสเพิ่งจะเริ่มเข้ามา
พวกเก้าอี้
ใช่ครับพอมาถึงเรื่องสวนทุกคนจะคิดถึงของจริงไว้ก่อน
ครับ
นะครับก็ มา 3-4 ปีหลังเนี่ย ผมว่าคนรู้จักมากขึ้นนะครับคนรู้จักมากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงแล้ว
ครับ
ค่อนข้างสูงแล้วครับ
ผม
รวมถึงใช้ในงานพวกอีเวนต์แล้วก็ฉากละครทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ผมว่างานประเภทนี้จริงๆแล้วดูเผินๆนะครับคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นงานที่ขาย Product ขายชิ้นงานแต่ในความรู้สึกผมมันใกล้เคียงกับงานบริการเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ จริงๆแล้วมันเป็นงานที่มีความสุขมากๆนะครับเราอยู่กับธรรมชาตินะครับแล้วก็เข้าไปทำที่ไหนเราไม่ซ้ำกันเลย
ฮะ อืมครับ
นะครับพอทำเสร็จเปิดน้ำปุ๊บเนี่ย
ครับ
ลูกค้ายิ้มได้ทุกคน
เออถูกใจ
นะครับ ถูกใจครับพอมีธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบวกกับดีไซน์นิดหน่อย
ฮะ ครับ
ลูกค้าโอเคพอเห็นรอยยิ้มเขาเราก็โอเคด้วยครับได้เงินแล้วก็ได้รอยยิ้มจากลูกค้าด้วย
อืม ครับครับ
นะครับ
ในรูปแบบของการให้บริการของพี่โอ๊ตเองตอนนี้ถ้าลูกค้าเดินเข้าร้านมาเนี่ยฮะพี่โอ๊ตมีกี่แพ็กเกจมีรับบริการอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
มีกี่ แพ็กเกจเหรอครับจริงๆในร้านผมจะแปลก
ครับ
นะฮะที่เห็นในร้านอยู่นี่นะครับมันไม่มีคนเฝ้านะครับ
อ๋อ ฮะ
ถูกต้องครับร้านนี้เราออกแบบให้มันขายได้ด้วยตัวมันเอง
ฮะ
นะครับจะเห็นว่ามีชื่อบริษัทเราอยู่นะครับ
นี่ครับนี่ครับ
มีชื่อเว็บไซต์อยู่นะครับแล้วก็
อ่า ฮะ
มีระบบสปริงเกอร์ที่เดินไปทั่วร้านแล้ว
อ่าครับ
นะครับพร้อมกับตู้ control ก็คือตอนเช้ามาผมตั้งให้มันเปิดเวลา9 โมง
ครับ
9 โมงเช้า6 โมงเย็นปิดก็คือตามเวลาตลาดเปิดนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนรดน้ำก็ 11 โมงครั้งหนึ่งบ่าย 2อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเขาจะรดน้ำเขาเองแล้วก็เปิดปิดน้ำตกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ผมมาถ่ายเนี่ยนะครับ
เออ ครับ
3 เดือนผมเพิ่งจะเข้ามา
คือ มันจะเป็นเหมือนศาลาพักใจเลย
ใช่ครับจริงๆตรงนี้มันจะเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปมากกว่าเวลาลูกค้ามาเลือกซื้อต้นไม้มาดูไอเดีย
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับถ้าสนใจก็โทรหาเรานะครับ
อ๋อ เราจะมีช่องทางการติดต่อให้เรา
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะฮะเราจะมีรูปแบบการบริการเราจะมีข้อมูลบอกเลย
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็เหมือนโชว์รูมนั่นเอง
มานั่งพักได้ครับมานั่งพักเดินมาเนี่ยมาพักที่นี่เย็นครับ เย็นมีน้ำตกมีธรรมชาติ
อ่าฮะแต่ก็บอกไว้ก่อนเลยทุกชิ้นนี่ของปลอมหมดใช่ครับขนาดพี่โอ๊ตอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะ
ของปลอมหมดครับ อ๋ออันนี้ตัวจริงครับอันนี้ตัวจริง <laughs> ครับผม
อันนี้ของอ๋อตัวจริงเหรอครับ <laughs> นึกว่าเป็นไฟเบอร์
นะฮะ
อันฮะทีนี้เรื่องของราคาเราเคยมองไปในท้องตลาดไหมครับว่าราคาของเราอยู่จุดไหนแพงไปถูกไปหรือยังไง
จริงๆในท้องตลาดนะครับเราไม่ได้มองถึงจุดนั้นนะครับลูกค้าซื้อที่ความพอใจมากกว่า
ครับ
ความพอใจในชิ้นงานแล้วก็ดีไซน์
อารมณ์เนาะ ครับ ครับ
นะครับแต่ราคาเนี่ยต้องเรียนไว้ก่อนว่าไฟเบอร์กลาสเนี่ย ราคายังสูงอยู่นะครับแต่ถ้าเทียบกับหินจริงแล้วเนี่ยอย่างก้อนที่ผมนั่งอยู่ถ้าเป็นหินจริงนะฮะอาจจะหาซื้อได้ในราคา
ฮะฮะ
10,000 บาทสมมุตินะครับ
ครับครับ
10,000 บาทค่าขนส่งอีก 10,000 บาท
เออน้ำหนักนี่น้ำหนักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะแพงตรงค่าขนส่งและเคลื่อนย้าย
ครับ
คุณต้องมีไปถึง 4-5 คน นะครับเพื่อจะหมุนมันเวลายกลงจากรถเครนหรือรถเฮียบ
อ่า ครับครับ
นะครับแต่ของผมเนี่ยสมมุติราคา 15,000 บาทสมมุตินะครับ ของผมไปกัน2คนยกไปตั้งตรงไหนบอกเลยชี้เลยครับผมยกได้เลยพอใหญ่แล้วถูกเห็นไหมครับ
อืม ไม่ ไม่พอใจขยับให้ได้
ขยับให้ได้เลยขยับเองก็ได้
ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยอ่า
นะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นเล็กๆก้อนหินจริงก้อนนี้ก้อนเล็กๆเนี่ยผมเก็บจากข้างทางก็ได้ฟรี
ครับ อ่า ครับ
ยกใส่รถก็ได้
อ่า
นะครับเอาไปตั้งเองได้นะครับเขาไม่มาซื้อผมหรอกครับเพราะมันเล็ก ใช้ของจริงก็ได้
เออ อ๋อ
นะครับพอชิ้นใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งถูกนะครับของหินเทียม
ครับ อืมอืม
เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ แล้วทีนี้ในเรื่องของการติดตั้งโอเคพี่บอกว่ามันใช้คนไม่กี่คนเพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปเขาอาจจะมีคำถามเออถ้าดิฉันตั้งไปแล้วมันจะมีปัญหาอย่างนี้เรามีบริการหลังการขายไงไหมฮะ
บริการหลังการขายนะครับมีนะครับแต่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวน้ำตกที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ
ครับ
จริงๆแทบไม่ต้อง service นะครับที่ service จริงๆก็เป็นปั๊มน้ำซึ่งเป็น mechanic มีมอเตอร์
ครับ
ถูกไหมครับตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียได้
ครับ
ส่วนระบบท่อครับนานๆทีนะครับนานๆทีเสื่อมสภาพระยะเสื่อมสภาพของมัน10
อืม
ปีขึ้นไป
ฮะ
นะครับ
หรือถ้ามีคนมาถามมันต้องทำความสะอาดไหมยังไงดีพี่
จริงๆแล้วถ้าอยากทำความสะอาดก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยครับมีตะไคร่
อ่ะมันสวยอยู่ตรงนั้นความสวยอยู่ตรงนั้น
มีรากไม้ที่เลื้อยขึ้นไปบ้างผมว่าธรรมชาติดีนะครับ
อ่า อ่าอ่า
นะฮะ
ก็คือมันสวยด้วยการที่มันเป็นธรรมชาตินี่แหละ
ใช่ ถ้าเราโหยหาธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผมว่าไม่ต้องไปปรุงแต่งมาแล้วก็ได้
ครับ
นะครับก็โอเคแล้ว
เรามีการรับประกันไหมสินค้าของเรา
จริงๆสินค้าเรารับประกัน1 ปีนะครับปกติแล้วนะครับ
ครับ ครับในเงื่อนไขอะไรบ้าง
ในเงื่อนไขแตกหักชำรุดเนื่องมาจาก วัตถุดิบเสื่อมสภาพเองนะครับไม่ใช่คุณเอาค้อนไปทุบมันแล้วเรียกผมไปซ่อม
อ๋อ เอ้ยไม่ใช่สิอย่างนั้นไม่ได้หรอก
นะครับหินจริงยังแตกเลยครับ <laughs> ของปลอมไม่เหลือครับเหมือนรถยนต์อ่ะขับชนท้ายกันยังไงไฟเบอร์ก็แตก
<laughs> อ่าใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าปล่อยมันไว้เฉยๆครับเห็นรถจอดมาเป็น20 ปีอย่างเงี้ย
ฮะ
ไฟเบอร์ก็ยังอยู่
ครับ
นะครับเต็มที่สีอาจจะมี maintenance บ้าง
ครับ
นะครับอายุการใช้งานของสีก็ 3-5 ปีแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นตัวน้ำตกกับหินเนี่ย
อืม
แทบไม่ต้อง maintenance นะครับเพราะว่ายิ่งเก่ามันยิ่งเหมือนอย่างก้อนที่เห็นอยู่พวกนี้เก่าแล้วนะครับ
ครับ ฮะ
ความเหมือนจะค่อนข้างสูงตอนเราทำมาใหม่ๆเนี่ยมันยังมีความเงาอยู่
อ๋อ ครับ
นะครับแต่พอไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มด้านเริ่มมีตะไคร่เริ่มมีฝุ่นจับ
อ๋อ ครับ
ยิ่งเก่ายิ่งเหมือน
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3
ม
เดือนผ่านไปเนี่ยมันดูคล้ายของจริงมากขึ้นแล้ว
ครับครับ
ครับผม
ครับพี่โอ๊ตตอนนี้พี่โอ๊ตมาถึงจุดนี้แล้วคิดว่ามันสูงสุดมันถึงจุดที่เราพอใจหรือยังในฐานะที่เราเป็น
จริงๆถามว่าสูงสุดหรือยังเหรอครับถามว่าพอใจหรือยังผมค่อนข้างพอใจนะ
SME ครับ ครับ
ค่อนข้างพอใจแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะทำงานที่มัน ชิ้นใหญ่มากๆที่เรายังไม่เคย
ครับ
นะครับอย่างน้ำตกใหญ่ที่สุดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยสำหรับน้ำตกสำหรับ
อ่า เป็นงานรับเหมาไซส์ใหญ่ๆ
สวนของเทียม
ครับ
อาจจะทำเป็นต้นแบบเหมือน แนวอนุรักษ์ธรรมชาติก็ได้อย่างน้ำตกตัวนี้เป็นของปลอมตั้งอยู่ใน
ครับ อืม
จุดสาธารณะจุดใจกลางเมืองอย่างเงี้ยนะฮะประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ให้เหมือนของจริง
ครับ อื
นะครับเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปเอาของจริงมาใช้ก็ได้
ม ครับ
ไม่ต้องไประเบิดหินมาทำ
ฮะ
นะครับไม่ต้อง ไปตัดไปเจาะเอาต้นไม้
อ่า
ในป่าขอนไม้ของจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาใช้เราสามารถทำของปลอมได้หมด
ครับ อ่า
นะครับเลิกเบียดเบียนธรรมชาติได้นิดนึงอะไรอย่างนั้นครับ ช่วยกันรักษาโลกนิดนึงครับ
<laughs> ก็สรุปว่าก็พอใจระดับหนึ่งแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้แล้วก็เป็นธุรกิจที่สามารถสร้างความสุขให้เราได้แล้วก็สร้างเม็ดเงินให้ได้ด้วยเหมือนกัน
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง เป็นงานที่ทำแล้วสุขครับ ครับผม
เยอะทีเดียว นะฮะ
ใช่ครับ
ในอนาคตเราอาจจะมีการต่อยอดไหมครับเช่น เราอาจจะทำเป็นร้านขายส่งถ้ามีคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะรับธุรกิจตรงนี้มาขายหรือจะขยายสาขาไงเคยคิดไหมครับ
ร้านขายส่ง อืม จริงๆผมไม่ได้คิดนะ
ฮะ
เนี่ยพี่พูดนี่ผมคิดเลย
อ่า
<laughs> จริงๆแล้วถ้าลูกค้าจัดสวน
ครับ
นะครับต้องการแบบน็อกดาวน์นะครับก็คือยกไปจัดให้ลูกค้าเลย
น็อกดาวน์คือยังไงนะพี่
น็อกดาวน์คือยกประกอบสำเร็จไปเลยสมมุติน้ำตกชุดที่เห็นเนี่ยถ้าผมจะแพ็คใส่กล่องเนี่ยผมสามารถตัด
ครับ
section เป็นชิ้นๆได้แบ่งเป็นชิ้นลูกค้าที่จะจัดสวนปุ๊บก็เอาฐานไปวาง
ฮะ
เอาตรงกลางไปวางเอายอดน้ำตกไปวาง
ครับ อ่า
เอาบ่อไปวางก่อนนะครับอย่างแรก ครับผมต่อปั๊มใส่สายยางก็เสร็จเลยเขาสามารถจัดแต่งต้นไม้ได้เลยให้ความสะดวกได้
<laughs> ครับ อ๋อ ครับ
นะครับบริการขายส่งน่าคิดนะครับน่าคิด
อาจจะ
ถ้ามีคนจ้างก็ทำ
ขยายสาขาไหม
ครับผม
หรือถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้
ใช่ครับใช่ครับ
ข้อมูลเดี๋ยวก็ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้เลยนะฮะสำหรับพี่โอ๊ตก็ติดต่อมาเอาละครับอันนี้เราว่าเราคงคุยกันมาได้สักพักแล้วผมเริ่มสนใจในสินค้าหลายๆตัวในนี้แล้วเดี๋ยวต้องรบกวนพี่โอ๊ตนี่แหละครับช่วยจับงัดจับแงะให้ดูหน่อยว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับผม อ๋อได้ครับได้
นะฮะ โอเคครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมคงเห็นไปแล้วนะครับกับการเริ่มต้นธุรกิจรวมถึงการออกแบบดีไซน์กว่าจะได้มาซึ่งน้ำตกที่เห็นสวยงามอย่างนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ช่วงนี้ครับเราคงต้องพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมมาดู product ที่เป็นน้ำตกเทียมแล้วก็หน้าผาจำลองของคุณภูวดิตว่าจะเหมือนจริงแล้วก็สวยงามมากน้อยขนาดไหนครู่เดียวครับ